หก แยกคำ
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการสัมมนาครั้งที่ สาม โครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก แยกคำน้ำแซบที่ห้องทับทิมสยาม สาม ชั้น ห้า โรงแรมซูนิแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก แยกคำน้ำแซบเป็นทางแยกที่มีปริมาณการจราจรหนาแน่น และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นแนวเส้นทางการขนส่งสินค้า ปัจจุบันทางแยกดังกล่าวเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจร ดังนั้นการปรับปรุงเป็นทางแยกต่างระดับเป็นโครงการที่ช่วยอำนวยความสะดวกรวดเร็ว ในการเดินทางแก้ปัญหาการจราจรที่แออัดและหนาแน่นกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท วิสิต เอนจิเนียริ่ง คอนซัลแทนท์ จำกัด บริษัท ที เค เอ็น Engineering and Technology จำกัด และบริษัท เอ็น ทิค จำกัด เพื่อดำเนินงานโครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก แยกคำน้ำแซบ สำหรับเป้าหมายของการจัดการประชุมการมีส่วนร่วมของประชาชนในวันนี้ มุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมและสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่อการศึกษาโครงการเพื่อแก้ปัญหาจราจรที่ติดขัดในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน และวันหยุดเทศกาลช่วงจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก แยกคำน้ำแซบให้เกิดการจราจรคล่องตัวไม่ติดสัญญาณไฟจราจรในทุกทิศทาง และลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการฝ่าสัญญาณไฟจราจร พัฒนาโครงข่ายคมนาคมในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและสนับสนุนการพัฒนาและขยายตัวของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป
ในการรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ที่ตั้งโครงการคือ บริเวณทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับทางหลวงหมายเลข สองสองหก หรือแยกคำน้ำแซบ พื้นที่ศึกษาโครงการในระยะ ห้าร้อย เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ซึ่งครอบคลุม สอง ตำบล ได้แก่ ตำบลคำน้ำแซบ และตำบลโนนพึ่ง อยู่ในอำเภอวารินชำราบ กำหนดรูปแบบทางแยกต่างระดับ